โอ้ชัดอยู่ขนาดนั้น
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พามาชม โคกหนองนานะครับ โคกหนองนาที่บ้านแบกจานตำบลสังขะนะครับ ของ คุณครูจิรศักดิ์นะครับ ข้าราชการเกษียณนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าโคกหนองนาครับ นี่ก็ ปลูก ต้นไม้นะครับ หลายชนิดนะครับนี่ยางนานะครับ ต้นสะเดา ต้นพะยูงนะครับ พืชสวนก็มี ข่านะครับ มีกล้วยนะครับ ปลูกเยอะแยะ นะครับเนี่ยก็เป็นโคกหนองนาก็ ทำมาได้สองปีนะครับเพิ่งทำมาได้สองปีนะครับ หลังจากที่ เกษียณอายุราชการนะครับ ท่านก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่ โคกหนองนาแห่งนี้นะครับบริเวณประมาณสิบหกไร่นะครับ สองฝากฝั่งก็จะเป็นสระนะครับสระเก็บน้ำนะครับ เก็บน้ำเลี้ยงปลานะครับ เป็นชีวิตที่พอเพียงนะครับ มีความสุข ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็สระมีทั้งสองด้านนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีน้ำนะครับ นี่นะครับบริเวณนะครับกำลังสวยงามนะเขียวชอุ่มเลยช่วงนี้นะครับ เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ มาชมได้นะครับ ท่านที่อยากเห็นนะครับ โคกหนองนา ของคุณครูจิรศักดิ์นะครับ ที่บ้านแบกจานนะครับ นี่ท่านก็ทำสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง เราเข้าไปดูข้างในนะครับ นะข้างในก็จะมีระบบน้ำ บาดาลโซลาร์เซลล์นะครับบาดาลหกนิ้ว นะครับเพื่อใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนะครับ ในช่วงของหน้าแล้งนะครับ โอ้โตเร็วมากนะครับสองปีต้นสะเดาต้น ต้นพะยูงนะครับเนี่ย เนี่ยต้นพะยูง นะครับ กล้วยนะครับ กล้วยก็สมบูรณ์นะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วย กล้วยไข่ก็มีนะครับ มีหลากหลายนะครับ นี่ครับบริเวณโคกหนองนา กล้วยก็เยอะนะครับ ท่านใดที่อยากได้กล้วยนะครับ กล้วยดิบไปขายกล้วยสุกติดต่อได้นะครับ นี่สระน้ำนะครับสระน้ำที่ ขุดไว้กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ นี่เป็น รูปแบบโค้งๆสวยงามนะครับ เป็นคลองไส้ไก่ด้วย เป็นความสุขแบบพอเพียงนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นี่ก็มาดูระบบ ประปานะครับ บุบาดาลโซลาร์เซลล์ นี่ถังเก็บกักน้ำนะครับ ไว้สำรองใช้ เนี่ยมองภาพเอาครับ สมัยก่อนนี้ไว้ทำนาอย่างเดียวนะครับ มันก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรมากมายนะครับทำฤดูเดียวก็ทิ้งนะครับ ตอนนี้ก็ปรับสภาพมาเป็นโคกหนองนานะครับ ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ เรื่องของพืชแล้วก็ เลี้ยงสัตว์นะครับ สัตว์น้ำอันนี้เลี้ยงปลานะครับนี่กระชัง นะกระชังเลี้ยงปลาแล้วนะครับ ก็หนึ่งนะครับ แล้วก็ เก็บไว้บริโภคนะครับ เรื่องของอาหารนี่สมบูรณ์นะครับ ทางนี้ก็จะมีเรือนพักนะครับ อยู่แบบท้องทุ่งนะครับ โรงรถ นะครับก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ยชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ หลังเกษียณ ของลุงจิรศักดิ์ ป้าก่อกุศลนะครับกำลังขมักเขม้น นะครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
ดีค่ะ
โอ้ยังเป็นมันเนาะ ข้างหลังก็มีแปลงทำนาครับนี่ทำนาหว่านข้าวได้ด้วยนะครับ ชีวิตนี้ไม่มีอดอยากนะครับ นี่ บริเวณสิบหกไร่ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ นะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้คลิปหน้าจะมา ถ่ายให้ท่านได้ติดตามได้ชมอีกอย่าลืมกดติดตามนะครับ ทางช่องของ เกษตรย้อนยุคแสตนด์บายนะครับสวัสดีครับ